คู่เอกชกกันรุ่นฟลายเวทครับเพชรสุขุมวิทต้องหนีโซนตกชั้นเจอกับทางดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับสวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์ครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามเอาไว้พูดคุยเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยถ้าชอบมวยเราคือพวกกันครับเอาไว้พูดคุยเนาะเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยครับก็อย่างที่บอกนะดูคนเดียวหมั่นเขี้ยวนะครับมาฟังความเห็นของเพื่อนๆแฟนๆทางบ้านด้วยนะครับว่ารักใครชอบใครเชียร์ใครในแต่ละคู่รายการชอบก่อนชั่งครับคู่เอกผมบอกเลยดีกว่าคู่เอกผมชอบไปทางดวงสมพงษ์นะครับแม้ว่าเพชรสุขุมวิทเองจะดูว่าสไตล์จะเหมาะกับรายการ ONE ก็ตามแต่การแพ้มา3ไฟติดหลายคนว่าเฮ้ยแพ้3ไฟติดนี่จะเป็นแรงผลักดันให้เขาไหมแต่ถ้าเทียบกันในชั้นเชิงสไตล์การต่อสู้แล้วใช่ครับมันอาจจะเป็นแรงผลักดันแต่ชั้นเชิงหรือว่าสไตล์การแก้เกมผมมองว่าดวงสมพงษ์ยังดูได้เปรียบอยู่นะครับดวงสมพงษ์อายุ26ปีครับสูงอยู่ที่180เพชรสุขุมวิทอายุ25สูง170ครับคือที่ผมไม่โอเคเลยจริงๆสำหรับเพชรสุขุมวิทก็คือเราต้องไปลุ้นใช่ไหมว่าให้เขาพัฒนาขึ้นนะครับแต่ดูแล้วนะครับการที่เขาเจอกับเจ้าเสือใหญ่แล้วแพ้เจ้าเสือใหญ่ทั้งขาไปและกลับตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเริ่มไม่โอเคแล้วนะครับก็ต้องมาดูว่าเขาจะพัฒนาได้มากนักสักแค่ไหนนะครับคือแพ้กับเจ้าเสือใหญ่แล้วก็แพ้อีกไฟต์หนึ่งเนี่ยแพ้กับทางก้องศึกแฟร์เทคนะครับเห็นว่าแพ้มวยฝีมือนะครับแล้วก็แพ้มวยบู๊อาวุธหลากหลายด้วยนะครับส่วนทางดวงสมพงษ์เนี่ยดวงสมพงษ์มีแพ้คะแนนให้กับเพชรทองหล่อนะครับแล้วก็มีชนะคะแนนไผ่แดงถ้าแพ้น็อกก็แพ้น็อกป้อมเพชร PK นะครับส่วนสูงรูปร่างชกได้เปรียบสำหรับดวงสมพงษ์เพชรสุขุมวิทจะมาหนาตึบมากนักสักแค่ไหนอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้ต่อยกันรุ่นฟลายเวทแต่ผมยังชื่นชอบดวงสมพงษ์อยู่นะครับจังหวะวงนอกอาจจะ ไม่ได้ดูดีมากนะครับสำหรับดวงสมพงษ์แต่ว่าจังหวะวงในที่มีเข่าเสริมของเขานะครับก็ต้องมารอแล้วครับถ้าแรงดีๆแบบต่างคนต่างแรงดีผมมองว่าดวงสมพงษ์เอาตัวรอดได้นะครับแต่ว่าเพชรสุขุมวิทเนี่ยอาวุธยังน้อยอยู่นะครับผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็ต้องมารอดูว่าหมัดจะหนักพอที่จะอัดน็อกดวงสมพงษ์ได้ไหมถ้าน็อกไม่ได้ผมมองว่าแพ้คะแนนดวงสมพงษ์แน่นอนครับแฟนบัตรมวยครับชอบใครคู่นี้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับแล้วก็คู่ต่อมา คู่นี้ครับมวยไทยรุ่นสตรองเวทครับซื่อสัตย์มานพยิมเจอกับทางอับดัลลาออนดัสฟอร์มหลังของซื่อสัตย์ก็แพ้คะแนนให้กับโชคปีชาพีเคครับส่วนอับดัลลาออนดัสก็ชนะน็อกปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ทั้งไปและกลับแล้วก็มีชนะคะแนนเสียงส่วนมากครับชนะพลังบุญบอสัมใต้ไฟที่เจอกับพลังบุญต้นๆแกดีแหละแต่ว่าพอฟัดกันไปเกมยาวๆแกดูเหมือนจะมีจังหวะเป๋เห็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า คือเป็นมวยที่หมัดอย่างเดียวถ้าเจอมวยฝีมือจ๋าๆบางทีแกก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ว่ามวยฝีมือที่เข้ามาในรายการ ONE ลุมพินีเนี่ยอาจจะยังดู ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายนักเท่าไหร่นะครับคือจะพลิ้วๆเป็นสไตล์มวยพลิ้วๆออกแข้งซะมากกว่าแต่ว่าพลิ้วแล้วหนักๆเนี่ยจะเป็นพวกเก่งๆเลยคือพวกตะวันฉายพวกอะไรไปเลยพวกซุปเปอร์เล็กไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมวยรับแขกแบบเนี้ยยังไม่ค่อยมีเข้ามามากนักนะครับถึงเข้ามาก็ไม่รอดนะครับอย่างพวกต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยก็ไม่รอดนะครับเจอหมัดเจออะไรไปก็เรียบร้อยเหมือนกันคือจะเข้าทางมวยหมัดซะมากกว่าและเขานะครับเป็นมวยหมัดหมัดอย่างเดียวนะครับเจอกับทางซื่อสัตย์ที่เขาบอกว่าหมัดหนักก็จริงแต่ผม ผมดูว่าพี่ซื่อสัตย์แกยังช้าอยู่นะครับถ้าเทียบในเรื่องของความเร็วเนี่ยเราเป็นรองอายุนะครับซื่อสัตย์อายุ30เขาอายุ22ซื่อสัตย์สูง167เขาสูง172ส่วนสูงช่วงชกอยู่ที่เขานะครับก็ต้องดูว่าพี่ซื่อสัตย์เนี่ยจะต้านอยู่ไหมนะครับในเรื่องของความเร็วเรื่องของความหมัดหนักอะไรเนี่ยผมมองว่าโอเคแล้วนะครับแต่ผมมองว่าเขาเร็วกว่าเขาจะได้เปรียบตรงนี้ครับผมชอบไปที่ฝั่งตรงข้ามแล้วกันนะครับคือถ้าเป็นมวยไทยอ่ะคือผมชอบซื่อสัตย์นะครับอย่างไฟที่เจอกับโชคปีชาเนี่ยผมก็ชอบซื่อสัตย์มากกว่านะครับนี่ในมุมมองของผมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไฟนี้พอประกบกันผมมองว่าเราเสียเปรียบครับอับดัลลาน่าจะเอาชนะได้ครับคู่นี้ลุ้นนับน็อกเลยครับแล้วคู่ต่อมาครับมวยไทยรุ่นสตอร์มเวทเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดทุกสำนักหรือเปล่าไม่รู้บราซิลเอกเมืองนนท์เจอกับทางสมานชัยสอสมหมายนะครับสมานชัยสูง168บราซิลสูง171บราซิลอายุ18สมานชัยอายุ25ครับฟอร์มหลังของสมานชัยไม่ได้ดีเลยนะครับในมวยไทย5ยกนะก็แพ้มานะครับแพ้คะแนนสตางทองช5พยัคฆ์แพ้คะแนนแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์แพ้คะแนนฉลามขาวพีเคแต่ก็เหมือนเป็นการที่เขาต่อยกับตัวดีๆนะอย่างพวกสตางทองก็ถือว่าเป็นตัวดีๆแก่นแก้วอย่างนี้ก็เก่งนะครับเก่งมาเหมือนกันส่วนบราซิลต่อยในรายการ ONE ลุมพินีเนี่ยแกชนะชาลีสิงห์มาวิน คือไฟท์ที่แกต่อยกับชาลีผมออกชอบชาลีนะครับผมชื่นชอบชาลีผมมองว่าเฮ้ยเป็นมวยที่ดื้อดีนะครับแต่พอดูแล้วชั้นเชิงโอ้โหเรียบร้อยเลย ชั้นเชิงแกไม่มีครับแกชั้นเชิงแกไม่สู้บราซิลเลยนะครับแม้ว่าจะดื้อเท่าไหร่ก็เข้าไปไม่ถึงนะครับก็ทำให้แพ้ไปแบบขาดลอยเลยสำหรับไฟนั้นนะครับแล้วก็วันนี้ครับมาเจอกับทางสมานชัยสอสมหมายสมานชัยแผลเดียวคือต้องนับน็อกแหละผมว่า ต้องกดนับกดน็อกบราซิลให้ได้เลยนะครับชั้นเชิงดูว่าจะเป็นรองแล้วนะครับเพราะว่าบราซิลแกเร็วกว่านะครับสมานชัยเองก็ต้องมารอดูครับว่าจะเสริมหมัดมาดีมากนักสักแค่ไหนแหละครับซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอลุ้นรอเชียร์ครับคู่นี้ก็ตามๆกันไปครับไม่แตกแถวครับอยู่ที่บราซิลเอกเมืองนนท์ครับอยู่ที่บราซิลเอ็มเอกชาติครับและคู่ต่อมาเป็น catchweight 122 ปอนด์ครับชาละวันเงาะบางกะปิเจอกับทางเพชรพัทยาชิวมวยไทยชาละวันมีชนะน็อกก้าวไกลมีแพ้น็อกยอดสิงห์ดำแล้วก็ชนะน็อกก้าวไกลนะครับส่วนคู่ชกของเขาอย่างเพชรพัทยาชิวมวยไทยก็มีชนะน็อกก๊อตใต้เพชรบุรีก่อนนั้นเห็นก็ต่อยใน RWS นะครับก็คือไปรับแขกฝรั่งมาแต่ไฟท์ที่เจอกับก๊อตใต้เพชรบุรีผมว่าอาวุธแกก็น้อยนะจริงๆแกจะไม่อาวุธน้อยหรอกแต่แกเน้นหมัดเลยนะครับเน้นหมัดมารอดักจังหวะต่อยหมัดก๊อตเลยนะครับก็คือแล้วก็ทำสำเร็จด้วยในไฟท์นั้นคือส่วนสูงพอๆกันไม่ได้หนีกันมากนะครับชาละวันสูง168เพชรพัทยาสูง165อายุก็พอๆกันนะครับชาละวันอายุ30เพชรพัทยาอายุ31ครับคู่นี้ต้องวัดกันจริงๆนะครับต้องวัดเลยอะแต่ว่า พอดูอย่างนี้ผมไปสะดุดฟอร์มของชาละวันในไฟท์ที่แกชนะน็อกก้าวไกล ผมว่าแกทนหมัดได้นะครับคือก็ต้องมาดูว่าใครจะทนได้ดีกว่ากันเท่านั้นแหละครับแล้วก็ใครจะโดนก่อนครับในมวยคู่นี้ มีนับมีน็อกผมว่ายังไงก็ต้องนับน็อกคู่นี้นะครับเพราะว่าอาวุธอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วอ่ะอย่างเพชรพัทยาแกก็จะมาเน้นหมัดเลยนะครับส่วนชาละวันเนี่ยก็อาจจะหลากหลายกว่าหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะออกแข้งหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ความท่าทรหดที่เราเห็นมามากกว่าแล้วก็สำคัญเลยคือมีประสบการณ์ในรายการ ONE ลุมพินีมามากกว่านะครับก็โอเค คู่นี้ยังชอบไปที่ชาละวันนะครับแต่ว่าเสียวไม่เสียวนะครับก็ต้องมารอดูกันครับแต่ว่าชอบชาละวันครับมวยคู่นี้แฟนมวยชอบใครคอมเมนต์ด้านล่างครับคู่ต่อมามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนเจอกับทางรวยจริงสอวิเศษจิตนะครับเพชรแสนชัยก็มีชนะน็อกเพชรดำเพชรเกตเพชรมีชนะเงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองนะครับส่วนรวยจริงเนี่ยถ้าฟอร์มใน RWS ที่หลายคนน่าจะได้เห็นก็ชนะเดวิดราดีอานูชนะรามทินมานาฟีนะครับก็ต่อยไว้ประมาณสักปลายปีที่แล้วในรายการ RWS และตอนนี้ก็โยกย้ายมาที่รายการ ONE เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าชอบใครก็ยังอยู่ที่เพชรแสนชัย เอ็มยูเดนนะครับผม ก็ติดตามไม่หายนะผมเสียใจนะต้องบอกว่าผมเสียใจเพราะว่าเพชรแสนชัยแกตบเพชรดำเพชรเกียรติเพชรในไฟนั้นนะครับคือแกก็มารูปร่างใหญ่แหละนะครับสำคัญเลยคือแกรูปร่างดีเอวชะลูดตุดปอดยอดขุนพลเพชรแสนชัยแกสูง175นะครับส่วนรวยจริงเนี่ยผมไปสืบส่วนสูงมาน่าจะประมาณสักน่าจะนะครับน่าจะ167นะใครรู้ส่วนสูงจริงๆก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับส่วนอายุก็เพชรแสนชัยอายุ22รวยจริงอายุ24ครับ ผมยังชอบมวยใหญ่อยู่นะครับเล่นมวยใหญ่เมียไม่ด่าครับแฟนมวยชอบใครชอบเหมือนผมไหมก็คอมเมนต์นะครับรวยจริงหรือเพชรแสนชัยครับแล้วก็ขยับมาอีกคู่ครับแคชเวท132 ปอนด์สิงห์อุบลอาวุธอุดรเจอกับทางเพชรนาเคียนผู้ใหญ่ยูน่านนะครับทั้งคู่ต่างก็ต่อยมวย5ยกมานะครับฟอร์มมวย5ยกเนี่ยทางสิงห์อุบลก็ชนะคะแนนแมนยูสิทธิ์เจนิมชนะน็อกเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดแพ้คะแนนเพชรสีคิ้วมาส่วนเพชรนาเคียนนะครับก็มีชนะคะแนนแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์มีชนะฉลองศึกแจ็คสันมวยไทยแพ้คะแนนมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ครับส่วนสูงเทียบกันสิงห์อุบลสูงกว่านะครับสิงห์อุบลสูง180เพชรนาเคียนสูง171ครับแต่ว่าความเก๋าเกมจะอยู่ที่เพชรนาเคียนแล้วครับเพชรนาเคียนตอนนี้อายุ29ปีแล้วส่วนสิงห์อุบลอายุ19ปีครับแฟนมวยครับคู่นี้ก็เป็นมวยใหม่นะครับใช้คำว่าเป็นมวยที่เข้ามาต่อยนวมเล็กเป็นครั้งแรกๆเหมือนกันนะครับถ้าชอบมวยใหญ่ก็ต้องไปที่สิงห์อุบลนะครับรูปร่างช่วงชกอาจจะดีกว่าสูงถึง180เลยแต่ว่าเพชรนาเคียนเองก็171นะครับเจอตัวดีๆมาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจอกับแสนรักนะครับแสนรักเองก็เป็นมวยตัวใหญ่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เพชรนาเคียนผ่านมาได้แต่ว่าจะผ่านแบบเบียดๆหน่อยไม่ได้ดีมากมายนักในศึกพลังใหม่นะครับส่วนไฟที่แพ้มหามงคลก็เหมือนพยายามจะขึ้นชั้นนะครับไปอีกเกรดหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมหามงคลก็ต้องมาลองดูครับว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับและก็อีกคู่ที่หลายคนจับตามองอยากจะดูอยากจะเห็นกันเร็วๆเลยนะครับนั่นก็คือฟอร์มของเด็กอายุ17ปีครับรามาดานออนดัสเจอกับพิชิตชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่121ปอนด์ครับพิชิตชัยแกสูง160ส่วนรามาดานแกสูง167นะครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างต่อยไว้ในศึกที่ใกล้เคียงกันพิชิตชัยแกชนะคะแนนเมดานคาซาเดมาที่ ONE ลุมพินี48ส่วนรามาดานนะครับแกก็ชนะน็อกยางดำจิตเมืองนนท์ที่ ONE ลุมพินี49ก็ถือว่าหักปากกาเซียนพอสมควรนะเพราะยางดำมีดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับรามาดานอายุแค่17ปีเอง ก็ทุบยางดำได้ยางดำไฟก่อนๆถึกเหลือเกินนะครับเจอตุ้ยท้องมาก็เจอตัดลำตัวเจอหลายสิ่งหลายอย่างเข้าไปไฟนั้นก็ ถือว่าช็อกชาวไทยเหมือนกันนะครับไฟนี้เจอกับพิชิตชัยครับก็ให้ลองเจอเก๋าๆดูบ้างจะเป็นอย่างไรครับพิชิตชัยไฟที่เขาชนะคะแนนเมดานคาซาเด้เนี่ยก็ถือว่ามาแบบรัดกุมนะครับมาแบบรัดกุมเลยก็ใช้คำว่าอย่าโดนแล้วกันนะครับเขาก็อย่าโดนแล้วกันเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นเขาโดนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะไปได้มากนักสักแค่ไหนเหมือนกันสำหรับเด็กอายุ17ตรงนี้แต่พิชิตชัยเองก็ดูโดนแล้วมีเป๋ๆเหมือนกันนะครับเพราะแกก็เพิ่งมาเนาะเพิ่งกลับมาชกชนะเมดานคาซาเด้เนี่ยแค่ไฟหนึ่งเหมือนกันก็ต้องมารอลุ้นครับแต่ยังก็ต้องเอาใจช่วยพิชิตชัยนะครับสำหรับไฟนี้ความเร็วอยู่ที่เขาครับ เขาเร็วกว่าแน่นอน 1,000,000% นะครับแต่ว่าความหนักเนี่ยก็ต้องมารอกันดูบนเวทีครั้งหนึ่งนะครับความสดความเร็วอยู่ที่เขานะครับมองอย่างนี้ก็เหมือนกับเราอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของความเร็วเท่านั้นแหละแต่ความเก๋าประสบการณ์ความเป็นมวยไทยนะครับอยู่ที่เราครับมาดูว่าจะเอาตัวรอดยังไงสำหรับพิชิตชัยเจอเด็กอายุ17ที่กำลังห้าวเป้งครับก็เอาใจช่วยครับคู่นี้ผมยังชอบพิชิตชัยอยู่นะครับแม้ว่าอาจจะเด็ก17มันจะห้าวก็จริงนะครับก็ต้องรอดูรอชมครับส่วนคู่อื่นๆเนี่ยจะเป็นเอาญี่ปุ่นมาบุกซะส่วนใหญ่นะครับก็จะมีมวยไทยแคชเวท137 ปอนด์คาบิลันเจเลวานเจอกับมูกะเชโตะคาบิลันแกก็ถ้าแพ้เนี่ยมีแพ้ TKO ฮวมฟิลิเป้โมลาอิกนะครับแต่ว่าถ้าก่อนนั้นก็ชนะพวกสุไลมานลูกสวนนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็มีนักชกพม่านะครับต่อยมวยไทยมินจอชาเจอกับทางเรียวเฮโอกาโดนะครับแล้วก็มีมวยหญิง MMA รุ่นอะตอมเวทโคลี่คุกเจอกับทาง ID อาร์เมดนะครับคู่แรก MMA เปิดหัวเนี่ยเป็นอิลยาร์ ICU เจอกับทางโจกิโกโตะมีมวยไทยแคชเวทด้วยนะครับ119 ปอนด์แอนตันซาแซกครับเจอกับทางฮาริวกิทาเนสึครับก็ถือว่าเป็นมวยชอบก่อนชั่งของผมนะครับแฟนมวยครับท่านไหนที่ชอบใครก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างคลิปนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากครับก็อยากจะมาร่วมพูดคุยเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันเอาไว้เป็นช่องทางการสื่อสารแล้วกันนะครับเหมือนกับ Facebook เหมือนกับอะไรเงี้ยเอานะไปโพสต์ด้วยผมชอบตัวนี้นะครับคุณชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกกันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับหรือว่ามีข่าวสารที่น่าสนใจเดี๋ยวนำมาฝากครับ Boxing Fandom เจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ